จากคำพูดของคนที่กำลังใกล้ตายโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ถ้าคนที่กำลังใกล้ตาย เขาบอกว่าเสียใจและเสียดายเป็นอย่างยิ่ง แสดงว่าในอดีตที่ผ่านมา เขาทำอะไรในสิ่งที่ผิดพลาด และปัจจุบันเขาไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้อีกต่อไป หรือเขาบอกว่าเสียดาย แสดงว่าในระยะเวลาที่ผ่านมาช่วงที่ยังมีโอกาส เขาไม่ได้คิดทำในสิ่งที่ดีและเหมาะสม เขาจึงพูดคำนี้ แต่ถ้าเกิดคนที่กำลังใกล้ตายบอกว่า เขาไม่รู้สึกอะไรแล้ว ที่ผ่านมาเขาทำครบถ้วนและสมบูรณ์ตามในสิ่งที่มนุษย์บุคคลหนึ่งควรจะทำแล้ว คนเนี้ยครับจะมีความสุขตั้งแต่ก่อนตาย ระหว่างตายและก็หลังตายในที่สุด มันจะมีประโยชน์อะไรอะครับ ถ้าในวันนี้ของคุณ ในวันนี้ในปีนี้ของคุณทำเหมือนในปีที่แล้วที่ผ่านมา และมันจะมีประโยชน์อะไร ถ้าในปีหน้าของคุณทำเหมือนในปีปัจจุบันที่คุณเป็นอยู่ ถ้าคุณอายุ 80 ปี มันเหมือนว่าคุณกำลังทำอะไรซ้ำๆในรูปแบบเดิม 79 ครั้งเท่านั้นเอง แล้วชีวิตคุณจะมีความหมายอะไร ถ้าปัจจุบันคุณยังเดินตามทางในสิ่งที่ผิดอยู่ และไม่ยอมออกนอกกรอบในสิ่งที่ควรจะเป็น และสิ่งที่แปลกใหม่ ในสิ่งที่สร้างสรรค์และมีประโยชน์ต่อสังคม มันจะมีประโยชน์อะไร ถ้าคุณจะอยู่เบื้องลึกหรือภายใต้ของการที่ถูกติฉินนินทา หรือเป็นวัฒนธรรมที่เป็นสังคมนิยมที่เชิดชู วัตถุนิยม มันคงไม่แปลกอะไรกับคนอื่นๆเลย แต่มันจะดีกว่าไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราจะยอมออกนอกกรอบ เพื่อมาสร้างวัฒนธรรมและสร้างมิติใหม่ ในการสร้างสรรค์ ในการทำสิ่งดีๆ เพื่อที่จะตอบแทนสังคมและชุมชน มันคงเป็นสิ่งที่ดีและสิ่งที่ยอดเยี่ยมอย่างยิ่ง ถ้าคุณคิดจะเปลี่ยนแปลง ถ้าเกิดคุณกล้าและห้าวหาญมากเพียงพอ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ